เที่ยวชมตลาดศาลเจ้า สุราษฎร์ธานี กับช่อง EakMyWay
สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับ วันนี้เนี่ยผมเองก็พามานะครับผมเที่ยวชมตลาดศาลเจ้า เดิมทีเนี่ยนะครับเราเดินทางมาจากจังหวัดกระบี่นะครับ ก็ใช้เส้นทางในส่วนของเส้นเซาเทิร์นนะครับผมแล้วก็ผ่านในส่วนของตัวเมืองสุราษฎร์ระยะทางเนี่ยก็ราวๆหนึ่งร้อยห้าสิบกิโลเมตรนะครับผม ทีนี้เนี่ยในส่วนของตลาดศาลเจ้านะครับ จะเป็นในส่วนของตลาดกลางคืน แนะนำว่าให้เพื่อนๆเนี่ยนะครับมาเดินในช่วงของ อ่า ห้าโมงครึ่งจนถึงประมาณสักสองทุ่มน่าจะเป็นช่วงที่พีคที่สุดนะครับ แต่ว่าจริงๆตลาดเนี่ยน่าจะปิดประมาณเที่ยงคืน แล้วก็เปิดทำการทุกวันเลยนะครับผมไม่ต้องรอวันศุกร์เสาร์อาทิตย์นะครับ ก็สามารถมาเดินเที่ยวชมได้
วันนี้นะครับก็ค่อนข้างพิเศษกับวันอื่นๆ เพราะว่าจะมีในส่วนของ เอ่อ เขาเรียกไงผ้า ผ้าด้านบนนะครับ ก็คือเป็นริ้วผ้าด้านบน ซึ่งถ้าปกติแล้วเนี่ย เอ่อ จะไม่มีในส่วนนี้ ตรงนี้ก็เป็นบรรยากาศโดยรวมนะครับ ในส่วนของ เอ่อ ถนนคนเดินนะครับ หรือว่าตลาดนัดศาลเจ้า ก็จะมีร้านค้านะครับ เรียงรายนะครับ สองข้างทางเลย ซึ่งแน่นอนว่าอาหารเนี่ยก็มีให้เราเลือกเยอะแยะมากมายนะครับระหว่างนี้นะครับผมจะให้เพื่อนๆเนี่ยได้ซึมซับบรรยากาศการเดินเที่ยวชมตลาดนัดศาลเจ้าที่จังหวัดสุราษฎร์ธานีไปพร้อมๆกับผมเลยนะครับใครที่ชื่นชอบคลิปลักษณะแนวนี้นะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กดติดตามช่อง EakMyWay ด้วยนะครับผม ฝากเพื่อนๆทุกคนด้วยนะครับสำหรับใครที่อยากอิ่มเลยนะครับ ก็จะมีข้าวแกงจำหน่ายด้วยนะครับ ก็สามารถเลือกเมนูที่อยากทานกันได้เลยครับ
ไม่ทันไรนะครับ ผมก็มาสะดุดตากับร้านผลไม้ปั่น ซึ่งถ้าเราเห็นจากรูปเนี่ยนะครับ ก็สีสันสดใสกันเลยนะครับ มีผลไม้หลากหลายให้เราเลือกเลยนะครับ ซึ่งแน่นอนว่าผมก็หยิบเรียบร้อยแล้วนะครับผม ปกติแล้วนะถ้าผมมาเนี่ย ผมจะต้องทานในส่วนของอะโวคาโดนะครับ แต่วันนี้เสียดายมากๆเลยครับ อะโวคาโดหมดนั่นเองนะครับผม อ่ะรอสักพักหนึ่งนะครับ ก็ เอ่อ เจ้าของร้านก็ไปปั่นนะครับ ทำให้เรานะครับ เพื่อนๆทราบไหมครับว่าค่าเสียหายเท่าไหร่ เพียงแค่ สี่สิบ บาทเท่านั้นเองนะครับผมก็ถือว่าเป็นราคาที่สบายกระเป๋ามากๆเลยครับ ได้มาเรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับน้ำผลไม้รวมปั่นนะครับ ช่วงนี้เนี่ยผมเลือกเป็นหวานน้อยนะครับ เพราะว่าเราต้องลดในเรื่องของการบริโภคน้ำตาลลงนะครับผม
จากนั้นนะครับไม่รีรอเราก็ไปเดินเที่ยวชมตลาดต่อนะครับ ตลาดนี้นะครับก็จะอยู่ในใจกลางเมืองของสุราษฎร์ธานีเลยนะครับ ตรงนี้เนี่ยก็จะเป็นถนนความยาวสักประมาณ ห้าร้อย เมตรนะครับ เราก็สามารถเที่ยวชมสำหรับเรื่องของเมนูอาหารนะครับ ก็มีหลากหลายให้กับเพื่อนๆเลือกเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นของหวานของคาวนะครับ รวมไปถึงผลไม้ต่างๆ ก็มีให้เลือกสรรอย่างจุใจกันเลยทีเดียวครับ ตลาดแห่งนี้นะครับก็เหมาะนะครับสำหรับการมาเดินเล่นพักผ่อนนะครับ หรือว่ามาหาของกินก็ได้นะครับผม ซึ่งตอนนี้เนี่ยผมกำลังเลือกซื้อนะครับในส่วนของ ปะจ่างนะครับ ก็จะมีให้เลือกสองแบบ ก็คือแบบที่เป็นไส้ธรรมดานะครับ ข้าวเหนียวธรรมดากับข้าวเหนียวที่มีตัวซีอิ๊วนะครับ ซึ่งแน่นอนว่าผมก็เลือกในส่วนของที่เป็นซีอิ๊ว เพราะว่าตัวผมเองเนี่ยไม่เคยกินนะครับ ยอมรับเลยว่าไม่เคยกินก็อยากจะลองดูนะครับ ซึ่งพอได้ชิมรสชาติแล้วเนี่ยก็ถือว่าเป็นรสชาติที่กลมกล่อม
ในส่วนของเมนูทานเล่นนะครับ ก็มีให้เลือกหลากหลายไม่น้อยหน้านะครับผม เพื่อนๆก็สามารถเลือกได้ตามใจชอบได้เลยครับ
เดินมาเกือบสุดซอยแล้วนะครับ เราก็มาพบกับร้านขายขนมครก แล้วก็ขนมที่อยู่ในในถาดนะฮะเพื่อนๆดูดีๆนะครับ อยู่ในถาดเนี่ยผมเรียกว่าขนมลูกโดนครับ ไม่แน่ใจว่าเพื่อนๆเขาเรียกกันว่าอะไรบ้างนะครับ ก็คอมเมนต์บอกกันได้นะ ตรงนี้เนี่ยก็คือผมสั่งมาหนึ่งชุดเลยนะครับ ก็ตอนที่ไปนะครับซื้อก็คือสดๆร้อนๆก็คือกลิ่นหอมมากนะครับ แนะนำให้กับเพื่อนๆนะครับ ที่ใครยังไม่เคยลองนะ ก็อาจจะลองชิมนะครับ ขนมตัวนี้รับรองว่า ติดใจแน่นอนครับ ตัวผมเองก็ยืนคอยขนมนะครับ อย่างใจจดใจจ่ออยู่สักพักหนึ่งเลยครับ ในที่สุดก็ได้มาแล้วนะครับผมในส่วนของขนมลูกโดนเองนะครับผมซึ่งรสชาติอร่อยมากๆเลยครับ ฝากเพื่อนๆแวะไปอุดหนุนได้นะครับ
สำหรับใครที่ชอบคลิปนี้นะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามช่อง EakMyWay ด้วยนะครับ ไว้ผมจะมาลงคลิปใหม่ๆให้เพื่อนๆได้ดูกันอีกนะครับ